นิทานชาดกเรื่อง คาถากันงู ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งมรณภาพเพราะถูกงูกัด ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นฤาษีบำเพ็ญสมาบัติอยู่ที่คุ้งแม่น้ำแห่งหนึ่งในป่าหิมพานต์ มีฤาษีหลายร้อยตนเป็นบริวาร ณ ที่ฝั่งแม่น้ำนั้นมีงูนานาชนิดอาศัยอยู่ งูได้กัดฤาษีเสียชีวิตไปหลายตน พระโพธิสัตว์ทราบเรื่องนั้นแล้ว จึงพูดให้โอวาทคณะฤาษีว่า ท่านทั้งหลายหากพวกท่านเจริญเมตตาให้ตระกูลพญางูทั้งสี่ งูทั้งหลายก็จะไม่กัดพวกท่านหรอก แล้วกล่าวคาถาว่า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางูวิรูปักขะ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางูเอราปถะ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางูฉัพพยาปุตตะ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางูกันหาโคตมะ และกล่าวคาถาที่สองว่า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์ที่ไม่มีเท้า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์สองเท้า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์สี่เท้า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์ที่มีเท้ามาก พระโพธิสัตว์เมื่อจะแสดงธรรมด้วยการขอร้องได้กล่าวคาถาว่า ขอสัตว์ที่ไม่มีเท้า สัตว์ที่มีสองเท้า สัตว์ที่มีสี่เท้า สัตว์ที่มีเท้ามาก อย่าได้เบียดเบียนเราเลย เมื่อจะแสดงการเจริญเมตตาโดยไม่เจาะจงได้กล่าวคาถาว่า ทั้งมวลจงพบกับความเจริญ ความชั่วช้าอย่าได้มาแผ้วพานสัตว์ตนใดตนหนึ่งเลย เพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยจึงพูดว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีพระคุณหาประมาณมิได้ บรรดาสัตว์เลื้อยคลาน คืองู แมลงป่อง ตะขาบ แมลงมุม ตุ๊กแกและหนู มีคุณหาประมาณได้ เพื่อแสดงกรรมที่ควรทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ได้กล่าวคาถาว่า เราได้ทำการรักษา ทำการป้องกันไว้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายผู้มีชีวิตจงพากันหลีกไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมพระสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาคณะฤาษีได้เจริญเมตตา รำลึกถึงพระพุทธคุณ งูทั้งหลายต่างก็หลบหนีไปอยู่ที่อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้อสรพิษก็ไม่เบียดเบียนผู้เจริญเมตตาภาวนา